ซียน
ครับ
เอาเป็นจังใดตกบ่ฝนทางพุ่น
บ่แห้งก็พออยู่
เอาคือว่าจังซานทางนี้คือตกจนน้ำไหลแล้วสมาแล้งแท้
บ่ตก
อืมค่ะ ว่าสิมาโค้งสุดท้ายได้จอมือแล้วเด้นี่
จ้อก็สิโตเก่าหั่นตัว
เอ้าสามตัวแหมเป็นสามตัวให้เพิ่น
สามตัว
แม่น
เอาจับไปจักหางไปเอ้
อัน บ่สามตัวท่านได้จับมีเจ็ดสี่เก้าสี่เจ็ดห้าเก้าห้าจับให้แค่นี้เด้
โอ้โอ้โอ้
สามตัวยังบ่จับก็เว้ากันอยู่ว่าเฮาค่อยมาโค้งสุดท้ายกัน
บัดนี้อั่นมาเฮ็ดโตตัดอัน อันวังยานี่ มันบัดเข้าบัดงวดนี้มันสิเข้าบ่สี่ตัวมหัศจรรย์
อืมคือสิตัดออกแม่นบ่
อัน ว่าว่าทุกฟังซื่อๆอันนี้อันนี้ก็สิเอามาจับมันส่วนมากมันสิเป็นลางแหมตามมันน่ะ
โอ้ค่ะจ้า
บางยามันมี มันมีสี่ตัวเนาะมันมีมีหกมีห้ามีสี่มีแปดเข้าเบิดเลยแหม อันนั้นงวดบางยานี้เข้าเบิด
จ้า
บัดนี้ ก็คิดว่าถ้ามันเข้าแบบนั้นอีก บ่บนกับลาง
อืมก็เอามาฝากพี่ตอนน้องก็ได้ตัวสี่คู่มหัศจรรย์น่ะ
ก็อยู่ในของเฮาคือเก่าล่ะก็อยู่ในตัวนั่นล่ะ
คล้ายๆกัน
ที่จับไปแล้วหั่นน่ะ
จ้าโอ้ มันมาของเก่าติมาเข้ากันกับสูตรนี้ซั่นบ่
ครับ มันก็เฮ็ดเฮ็ดหลายๆสูตรก็ไปเบิ่งใส่กัน
อืมจ้า แต่ว่าอั่นมาครบบนเฮานี่ยังคงเดิมบ่
โคงเดิมโคงเดิมบ่ได้ไปมั่วมันดอกบ่ได้ไปเฮ็ดหยังมันดอกอันนั้น
จ้าให้จับเอา
แต่ว่าเฮาเฮาตีช่องแคบลงนะความหมาย
จ้า ค่ะโอ้จ้าคืออยากให้ได้น้อยหางกว่านี้เนาะ
แม่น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 
จ้าค่ะ
เฮาติ สิได้บ่ได้ไปจับมั่วนะ
ค่ะอืม
ภายในสี่ตัวหั่นมีแน่นอน
จ้า
เอาเขียนไว้อันอันวังยานี่อันวังยานี่มันมีมีห้ามีหก
มีห้ามีหก
มี มีแปด อันนี้เบิ่งสถิติว่ามันออกมาแล้วนะ
จ้าอืม
บัดนี้ บัดนี้เอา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 งวดนี้บัดนี้งวดนี้ของงวดนี้เนาะ
จ้า
ของงวดนี้มันก็สิมีหนึ่งมีศูนย์มีเจ็ดมีสี่
มีหนึ่งมีศูนย์มีเจ็ดมีสี่
งวดงวดนี้เด้อพี่น้องงวดนี้เด้ออาจจะเป็น วนแน่ล่ะสามันหน้า
อืม อันนี้
บ่ได้เพิ่มมันมันบ่ได้เพิ่มหยังดอกก็อยู่ในหันล่ะ
อืมคืออยู่ในนี่มัน
เจ็ดสี่ก็มีอยู่แล้วเจ็ดสี่ก็มีอยู่แล้วมันมันสิเหลืออยู่ สี่หนึ่งสี่ศูนย์ประมาณนั้นน่ะ
จ้าคือวนเอาในภายในสี่ตัว
จับให้เพิ่นโลด ครับครับก็วนให้เพิ่นนั่นน่ะ
อืม ค่ะ แต่ว่าเลขอันสูตรที่เราปล่อยมานี่เราสิสามารถจับสามตัวให้เพิ่นบ่รึให้เพิ่นจับเอง
ที่จับนี่ล่ะก็ เอาสะเอาสองตัวอยู่ในนี่เดี๋ยวผมสิเอาหลักร้อยผมสองตัวมันบ่
จ้า
เออเอามาจับใส่เดี๋ยวสิจับให้
จ้า
มันก็สิขาดแต่คือจับกลุ่มนั่นน่ะล่ะ
จ้า
จับไปเพิ่นวนให้เพิ่นโลดเด้อเดี๋ยวสิจับสามตัวให้เอาเอาจัก
จ้า
จักสามหาง
จ้า
คิดว่ามันสิเป็นหลักหนึ่งกับหลักเจ็ดนะบนนะ
จ้า ค่ะ
เอาหกเจ็ดศูนย์
หกเจ็ดศูนย์
หกเจ็ดหนึ่ง
หกเจ็ดหนึ่ง
โอ้มันมันมันต้องได้สี่หางเนาะ
จ้า
แปดแปดเจ็ดหนึ่ง
แปดเจ็ดหนึ่ง
แล้วก็แปดเจ็ดศูนย์
แปดเจ็ดศูนย์
เพราะเราร้อยร้อยสองตัวเด้
จ้า
อ่าครบแล้วนั่นเป็นตัวโต๊ด
อืม อืม สี่คู่
คือสาวนาเดี๋ยวสิเว้าเพิ่มเติมจังหน่อยพี่น้องถ้ามักบนเนาะ
จ้า
จับไปอีกเนี่ยเจ็ดศูนย์ตัวเดียว
อืม
ซุ่มนั้นก็เบาๆไว้
เจ็ดศูนย์เม็ดเดียว
นะแต่ว่าก็ตัดเหรียญนั่นน่ะสิบเจ็ด
อืม
เนาะ
จ้า
เนาะ
ก็คือในสี่สี่คูณสี่เลขสี่ตัวนี่เนาะคันผู้ใด
เนี่ย
จับนี่จับได้โลดนี่จับเอาได้เลยนี่คือก็เจ็ดสี่สี่ศูนย์ไปจังสี่ก็ได้เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งสี่เนาะจ้ะ
เพราะว่ามัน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 พอสิอ่านออกแล้วว่าตัวใดสิเป็นบนตัวใดสิเป็นล่าง
อืม ค่ะ
บานนี้ล่างมานี่
จ้า
ล่างกันเจ็ดสี่
เจ็ดสี่
กับอ่าสี่หนึ่ง
เจ็ดสี่กับสี่หนึ่ง
ครับนี่ล่างแยกให้ครับแล้วคือเขียนเบิดแล้ว
อืม แขนแขนแล้วแยกให้บนล่างพร้อม
ครับเพราะว่าตัวนี้มันมันมาบังคับให้เด้สี่ตัวสี่ตัวมหัศจรรย์เนี่ย
จ้า
มันจะมีบทล่างคือบางอย่างหันนะที่ว่าบอกเขียนไว้หันหาแปดเห็นบ่
จ้า ค่ะ
เออนั่นล่ะนั่นล่ะคือเฮามีทิศทางของเฮาแล้ว
อืม คือมันมาในของเก่า
ครับ
อืม ค่ะ แสดงว่าบนบนนี่หนักไปโลดเจ็ดศูนย์ได้
นำมาโลด แมนแมนแมนติดเจ็ดเลย
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนี่ได้เด้อพี่น้อง แต่ข้างล่างนี่เจ็ดสี่เจ็ดเอิ่นเจ็ดสี่กับสี่หนึ่งเนาะ
ครับครับ
อืมค่ะ
คือบนแน่นพี่น้องสี่ตัวนะมีแค่บนล่าง
โอ้เห็นมีให้เห็นแน่นอน
แม่น
จับเอาสี่ตัวหนึ่งแม่ค่ะ ค่ะ ลองพิจารณาเบิ่งหนักบนแน่หนักล่างแน่เนาะ อันใดตัวใดมันเน้นเน้นล่างกันหนักแน่จักหน่อย
ครับครับ
อันใดเน้นบนกันหนักบนแน่จักหน่อยล่างก็ต่อยไว้ได้ทุนคืนสิแหม อืม แต่ว่าเลข
มันงามอยู่ดิงามอยู่เด้อผมว่าสิอ่านอยู่
จะ เลขงามอยู่สี่หนึ่งหนึ่งสี่ก็โอ้มักอยู่เด้ค่ะสี่หนึ่งหนึ่งสี่เนี่ย
คือบางยาตามห้อยเลขล่างอย่างเดียวนี่บางยามันได้แปดโอ้คันเว้าหลายมันไปหลายแม่ตามมันน่ะ
แม่นอยู่ดอกค่ะ มันก็เว้าหลายมันก็
มันได้แปดมันได้แปดบาดนี้งวดนี้มันได้สี่
จ้า
เออก็เลยว่าจับสี่เป็นล่างเลยน่ะนะมาอยู่
มันมีมันมานำน้ำฮองน้ำคอยมันอยู่มันเนาะห้อยเก่า
ครับครับบางยาได้ได้แปด
จ้า
บัดนี้บัดนี้มันไปเบิ่งเอ้ามันได้แปดตัวนี่มันก็เลยงวดนี้ก็ได้สี่บัดนี้ก็ตรงกันกับอยู่ในตาราง
อืม ก็เลยเอาสี่จับให้ก็คือเจ็ดสี่กับสี่หนึ่ง
ครับ ครับ
อืม
ล่างสี่อย่างเดียว
อืมล่างนี่ซื้อติดสี่ไว้
ครับครับ
จ้าแต่อย่าทิ้งอย่าปะตาต่องวดเด้อเนาะที่เฮาให้มาต่องวดสี่คู่นี่
ครับ ครับก็อยู่ในอันเลขอันเดียวกันแล้วละผมว่าเนี่ยศูนย์ศูนย์นี่มาบนศูนย์นี่มาบนแน่นอน
สุด จ้า อืม
เพราะมันได้ศูนย์กับหนึ่งไหม
จ้า
เลขบนเลยเอาเจ็ดไปใส่
ค่ะ จ้า
พอสี่มันมาล่างเลยดิ
อืม จ้า
เขาก็ศูนย์หนึ่งเจ็ดไปใส่
จ้า
หลักร้อยเขามาใส่เอาแปดกับหกมาก็เรียบร้อยนั่นตัว
อืม ให้งวดนี้ได้โชคได้หมานเด้อพอได้หายใจแน่ อืม
ต้องมา
กั้นหายใจ
พักขางจักเดือนนะ
แม่นอยู่สามตัวตรงๆมานั่นก็ให้จังๆในเจ็ดสี่กับสี่หนึ่งเนี่ยออกมาโลด
ครับถือกี่ดอกสามนั่งวันเนี่ยถือกี่ดอกบ่บนกับล่างล่ะ
จ้า ค่อนข้าง จ้าจังไดก็เข้าแท้แน่นอนจับคู่นี่
ครับเพราะว่าก่อนมาดี
แต่ว่าถ้าผู้ใด จ้าผู้ใดมีทุนแน่กันนั่นล่ะภายในเลขสี่ตัวมหัศจรรย์นี่จับเวียนกันได้เลยจังได๋ก็มาให้เห็นเนาะบนล่าง
ครับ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 
เลขว่าหลายดอก จับตัดไปตัดมาอยู่นี่ล่ะคันผู้ใดมีเลขดับแม่นๆก็ตัดดับเอาเนาะ
ครับครับ
โอเคค่ะเซียนจังใดก็ให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆปังๆแต่ผู้ใดอยากติดต่อเซียนโดยตรงก็นั่นล่ะ คิว อาร์ Code ขึ้นให้ทักทายไปได้เนาะค่ะเซียน
ครับครับ
เออพอได้ค่ะประกอบปากกาค่ะกาแฟ
ครับครับครับ
จ้าจ้าจ้าสวัสดีค่ะเอาค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวสาบนาจะทวนตัวเลขเซียนหนองคายให้ฟังเด้อค่ะอันนี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้วจ้ะเพิ่นกะจัดแยกบนล่างให้นำแต่ว่าผู้มีทุนก็ต่อยบนต่อยล่างไว้นำเด้อพี่น้องเพิ่นแค่จับผู้ทุนน้อยจ้ะเพิ่นตัดออกเนาะค่ะเลขสี่คู่มหัศจรรย์งวดบางหันเขาบนล่างเลยงวดนี้เพิ่นเลยเอานำหยิบยกมาแบ่งปันค่ะอ่ามีหนึ่งมีศูนย์มีเจ็ดมีสี่สามตัวนี่เพิ่นตัดให้คือหกเจ็ดศูนย์ หกเจ็ดหนึ่ง แปดเจ็ดศูนย์และแปดเจ็ดหนึ่งเพิ่นคิดว่าบนนี่เจ็ดศูนย์มาคักๆแต่ว่าเพิ่นแยกล่างให้พร้อมก็คือสี่มาล่างเพิ่นว่าเจ็ดสี่กับสี่หนึ่งพี่น้องแต่ว่าผู้ใดมีทุนนี่จับได้เลยค่ะหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งจังซี่ไหมค่ะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดแล้วก็สี่ศูนย์ศูนย์สี่เลขจะมีประมาณนี้จับได้แต่ว่าอย่าทิ้งอย่าปะเลขเก่าเด้อพี่น้องนี่ค่ะเลขที่เพิ่นปล่อยต่องวดที่งวดบางหันแถวด้านบนและแถวด้านล่างแตกสามตัวตรง ก็ยังคงเดิมพี่น้องบ่เปลี่ยนแปลงมีหกมีศูนย์มีหนึ่งมีห้ามีสี่มีเจ็ดมีสองมีศูนย์มันตรงกันไหมคะนี่ค่ะมีศูนย์มีหนึ่งมีสี่มีเจ็ดตรงกันเลยครบบนครบล่างจ้ะวิ่งสี่กับห้านี่ที่เพิ่นปล่อยต่องวดมีเจ็ดสี่เก้าสี่เจ็ดห้าเก้าห้าก็ยังคงเจ็ดสี่สี่เจ็ดตรงกันผู้ใดบ่มักเพิ่นจับคู่ก็เวียนได้แต่เพิ่นตัดแคบลงก็เก่าก็คือมีหนึ่งมีศูนย์มีเจ็ดมีสี่เอาเฮงๆรวยๆปังๆฟังให้จบคลิปอยากอยากสอบถามหยังเพิ่นโดยตรงอยู่ต้นคลิปเนาะค่ะสาบนาปัก ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code ทั้งเซียนหนองคายให้พร้อมสอบถามได้โดยตรงเอาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เฮงๆรวยๆปังๆสู่ขู่สู่คนเงินในกองทองในเขาไปละจ้ะสวัสดีจ้า